ครับกระผมหนุ่มเสือก็มีเรื่องเล่านะครับให้ท่านผู้ฟังได้ฟังอีก อีกเช่นเคยนะครับ ในภาพนี้ก็การเขียนของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับของชาวม้ง เขียนไว้ฝาผนังของหิน ใกล้ๆลานอเนกประสงค์ครับยุทธการต่อต้านการปราบปรามนะครับ ยืนนะครับหนุ่มเสือเองนะครับ อดีตทหารพราน ที่เคยเข้ามา รับผิดชอบพื้นที่ภูหินร่องกล้านะครับในยุคนั้นนะครับนะอาจจะเป็นหนึ่งในร้อยคนหนึ่งในพันคนนะครับ ก็กระผมหนุ่มเสือนะครับก็ สรุปแล้วก็เคยขึ้นมาที่ภูหินร่องกล้ารับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในยุคต่อสู้เพื่อเพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์นะครับ นั่งนะครับ พี่เหล่าล่านะครับ หรือสหายเหล่าล่านะครับ เป็นชาวม้งนะครับที่เกิดในพื้นที่แล้วก็ถูกพรรคคอมมิวนิสต์ส่งไปเรียนที่ประเทศจีนนะครับ ทั้งหลักสูตรวิชาทหารนะครับวิชาแพทย์ แล้วก็กลับมานะครับ ปฏิบัติการ ในพื้นที่ ก็เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ ที่ภูหินร่องกล้านี่แหละนะครับ สามารถผ่าตัดได้ทุกสัดส่วนทุกสัดส่วนนะครับ ผ่าตัดได้ทุกสัดส่วนว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เขาเคยปฏิบัติการก็ผ่าตัด ไส้ติ่งนะครับของคนป่วยในโรงพยาบาลนะครับ หลังจากที่คำสั่งที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม หรือนโยบายที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม นะครับ ให้ทุกคนเข้ามอบตัวหรือว่าเข้าร่วมเป็น ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับเขาก็ได้เข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ ในปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่ทีนี้ว่าตัวของเขาเองนะครับก็เป็นในระดับอยู่ในระดับแกนนำ นะฮะสหายเหล่าล่าหรือพี่เหล่าล่าคนนี้นะครับ ยังไม่เข้ารายงานตัวกับ ฝ่ายรัฐบาลเหมือนกับมวลชนคนอื่นๆนะครับ เขาก็จะอีกหลายคนนะครับ พี่เหล่าล่าเนี่ยก็หลบหนีไปอยู่ที่ ประเทศลาวนะครับเพราะยังไม่มีความมั่นใจว่าเข้ามอบตัวแล้วนะจะมีความปลอดภัยจริงหรือเปล่านะครับ ในระดับแกนนำทั้งหมดก็ อพยพไปอยู่ที่ลาว จะให้เฉพาะมวลชนนะครับ เข้ารายงานตัวหรือมอบตัวต่อทางการนะครับเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ก็ทั้งลูกทั้งเมียเขานะครับก็เข้าร่วม นะเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ เขาเองก็ ไปอยู่ประเทศลาว สี่ถึงห้า ปีนะครับ มีความมั่นใจว่าปลอดภัย แน่แล้วนะครับหลังจาก นั้นนะครับประมาณปีสามหนึ่ง สามสองเนี่ยเขาก็ กลับเข้ามาหาครอบครัวแล้วก็ เข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับแล้วก็ได้ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านมงห้วยน้ำไซนะครับแล้วก็มาเป็นมัคคุเทศก์ อยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวที่ภูหินร่องกล้านะครับ นะฮะก็แวะเวียนกันไปมานะครับรู้จักมักคุ้นกัน กระผมหนุ่มเสือนะครับก็เคยอดีตเคยเป็นทหารที่เข้ามารับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ลาออกนะครับก็เข้ามา ปฏิบัติงานที่อุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ คิดไปนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ความจริงถ้าคิดไปอีกอย่างนะครับ <laughs> ก็แปลกอยู่นิดหนึ่งนะครับว่าชักเอะใจว่าเอ๊ะนะครับ ทั้งมวลชนชาวม้งกับตัวเราเองเนี่ยนะฮะก็อยู่คนละฝ่ายกันนะครับ สมัยก่อนคือหมายความว่า เอ่อเป็น คู่อริกันนะครับนะกับทหารพรานกับทหารฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะก็คืออยู่คนละฝ่ายแล้วก็รบกันประมาณนี้นะครับ หลังจากที่สมรภูมิภูหินร่องกล้าจบลงนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างก็ มาพบปะกันนะครับก็เรื่องเก่าๆนะครับก็คุยกันนะครับ ว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ หนุ่มเสือเองนะครับก็นักปจวเก่านะครับ หลังจากจบ การรบนะครับก็เข้าปจวนะครับ ปฏิบัติการจิตวิทยา ในฐานะตัวเราเองนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะฮะ เขาก็คือประชาชนอีกคนนึงประมาณนี้นะฮะ ก็เรื่องเก่าเราก็คุยกันนะครับ ก็ทำความเข้าใจกัน ในยุคนั้นนะครับ ก็ไม่มีจิตมุ่งหมายที่จะ ฆ่าฟันกันโดยตรงนะครับก็ทำตามต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับก็คุยกันแบบนี้นะครับ นะกระผมหนุ่มเสือนะครับก็ชี้แจงให้ทางพี่ๆหรือว่ามวลชนทั้งหมดได้เข้าใจนะครับว่า หนุ่มเสือเองนะครับเป็นทหารก็คืออยู่ใน เอ่อเป็นบุคลากรของคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม นะครับ นะเป็นชุดที่ ขจัดเงื่อนไขนะครับไม่ได้เป็นชุดที่มาสร้างเงื่อนไขนะครับ นะก็เรื่องการปะทะก็มีประปราย นะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับก็ ต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองในปัจจุบันนะครับ ก็สามารถเข้ากันได้ไปมาหาสู่หรือว่าพูดคุยกันนะครับในเรื่องเก่านะครับยกตัวอย่างนะครับ นักท่องเที่ยวมา มาเจอกันบางครั้งนะพี่เหล่าล่าก็ชี้แนะนำว่าหนุ่มเสือคนนู้นนะเขาเคยเป็นทหารนะ แล้วก็เคยขึ้นมารบที่นี่ นะรบกับพวกเราอะไรต่างๆนะครับ แต่ปัจจุบันเขาก็เป็นเจ้าที่อุทยาน แล้วก็เนี่ยมาแกก็มาถ่ายภาพแล้วก็มาอยู่ด้วยกันรู้จักมักคุ้นรักใคร่กันว่าอย่างนั้น นักท่องเที่ยวเขานะครับก็เคยบอกว่าเออ เป็นไปได้จริงๆหรือนี่นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องแปลกประมาณนี้นะฮะนะก็ได้ทำความเข้าใจกันเอานี่แหละครับก็คือ สมรภูมิภูหินร่องกล้านะครับภูหินร่องกล้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนโรง ละครโรงใหญ่นะครับ เหมือนโรงละครโรงใหญ่นะครับก็ ตัวแสดงนะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งฝ่ายทหารนะฮะ แล้วก็ฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์นะครับได้จบลงแล้วนะครับ ก็คือนักแสดงนะครับเราไม่มีบทบาทที่จะมาสวมใส่กันนะฮะ เราไม่ได้ไม่มีผู้กำกับที่จะมาสวมบทบาทให้นะครับ เราก็เป็นประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับ และก็ไม่ได้มีเฉพาะสหายเหล่าล่าคนนี้นะที่ เป็นมวลชน ของพรรคคอมมิวนิสต์ ที่คุ้นเคยกับหนุ่มเสือนะครับก็สรุปแล้วว่าพี่น้องชาวเขาเผ่าม้งทั้งบ้านแหละครับนะ ทั้งบ้านทั้งบ้านห้วยน้ำไซทั้ง บ้านร่องกล้านะครับรวมถึงภูทับเบิกด้วยครับก็รู้จัก นะฮะเราก็ไม่ได้ปิดบังนะครับนะ ผลสุดท้ายนะครับเขาก็รู้ใจ หนุ่มเสือนะครับว่าเป็นมิตรที่แท้ของเขาเองมิตรแท้ของเขาเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็อีกคนนะครับ ยืนอยู่ด้านหลังของผมนะครับ นะยิ้มอยู่เสื้อลายนะครับ พี่เผชิญนะครับแล้วก็เป็นชาวม้งนะครับ นะก็เป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับ ก็รู้จักมักคุ้นกันนะครับคุณหนุ่มเสือนะครับรักใคร่กันกับเหมือนคนอื่นๆนะครับอยู่ด้วยกันมานานแล้วครับนะ กว่า ยี่สิบ ปีแล้วหลังจากที่ กว่า ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีนะฮะที่สมรภูมิภูหินร่องกล้าได้จบลงนะครับแล้วเราก็มาอยู่ร่วมกันในลักษณะนี้นะครับ พี่เผชิญนะครับอันนี้ก็เป็นทหารของพรรคคอมมิวนิสต์ ก็ ในระดับ แนวหน้าเลยแหละครับนี่นะฮะ ในระดับแนวหน้าปะทะ ต่อสู้กับทหารฝ่ายรัฐบาลมาอย่างโชคโชนนะครับตามประวัติแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับเราก็ร่วมงานกันนะครับนี่ก็ นำมาเล่าให้ฟังนะครับว่า อยู่คนละฝ่ายกันนะครับในอดีตแต่ปัจจุบันนะครับก็ มาร่วมงานกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเอง นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ ท่านผู้ฟังนะครับได้ติดตามนะครับให้กำลังใจหนุ่มเสือนะครับ อันนี้ก็ภาพหนุ่มเสือเองนะครับ ยืนอยู่ที่ลานอเนกประสงค์นะครับ ป้อมปืนต่อสู้อากาศยานของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ เอาไว้ทริปหน้าเดี๋ยวกระผมหนุ่มเสือจะนำ เรื่องต่างๆครับมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ